ไม่ละไม่อยากคุมโทนอะไรแล้วตอนนี้เอาความน่ารักล้วนๆนะคะ อันนี้สวยนะเห็นปะสวยนะเท่าไหร่ สิบห้าบาท อันนี้แค่สิบห้าบาทเองอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวกี้จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งจานชามกัน เพราะว่าเรามีครัวใหม่แล้ว <laughs> เป็นครัวแบบเล็กๆที่ป๊าป๊าสร้างไว้ให้หน้าห้องนอนเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ เป็นครัวที่อยู่หน้าห้องนอน <laughs> เหมาะกับเด็กอ้วนที่ชอบกินจุ๊บกินจิ๊บกินตอนดึกอย่างเราเหลือเกินนะคะ อันนี้คือเราสร้างอยู่ชั้นบนเลยนะทุกคน เพราะว่าครัวป๊าป๊าค่อนข้างที่จะโหดไปนิดนึงนะคะ มันเป็นครัวแบบเตาแก๊สเตาไฟฟู่อะไรอย่างนี้ ถ้ากี้ไปทำอะไรขึ้นมากลัวมันจะเกิดอัคคีภัยเนาะก็คือเพื่อความปลอดภัยของบ้านดิฉันและเพื่อนบ้านทุกหลังนะคะ ก็เลยสร้างครัวใหม่เล็กๆมินิมอลอยู่หน้าห้องนอนแบบพอทำอะไรได้จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะคะ สไตล์ครัวก็อาจจะดูแบบงงๆนิดนึงว่าข้างนี้เออเป็นลายไม้ข้างนี้เป็นขาวดำอะไรอย่างนี้ คือกี้เป็นคนย้อนแย้ง <laughs> เป็นคนย้อนแย้งในตัวเอง เลือกไม่ได้ว่าเราเอ๊ะจะไปทางไหนดีจะสไตล์ไหนดีแล้วก็เออโอเคไม่เป็นไรทำไว้หลายๆสีเพื่อแบบถ่ายรูปได้หลายมุมอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งการที่กี้มาทำครัวอยู่ชั้นบนแบบนี้นะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาเลยก็คือเรื่องของน้ำนั่นเอง ซึ่งถ้ากี้อยากจะดื่มน้ำสะอาดๆใช่ไหมกี้ก็ต้องไปแบกขวดน้ำขวดใหญ่ๆจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ซึ่งมันก็หนักไง มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ เราก็เลยแก้ปัญหาง่ายๆโดยการติดตั้งเครื่องกรองน้ำไปเลย ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่ากี้มาขายนะ อย่าเพิ่งเลื่อนหนี คือกี้อยากจะแนะนำจริงๆเป็นฉบับของคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเข้าใจอะไรยาก และจะหาซื้อเครื่องกรองน้ำที่รู้สึกว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องยากมากๆ แล้วจะมากลั่นกรองให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ นี่เลยนะคะ เครื่องกรองน้ำที่เราเลือกมาก็คือตัวนี้ Philips นะคะ รุ่น AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะ ซึ่งเหตุผลที่กี้เลือกเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้มานะคะ ก็คือเขาติดตั้งง่ายขนาดเล็กกระทัดรัดดีไซน์สวยเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำเองได้และที่สำคัญไม่ต้องต่อกับแหล่งจ่ายไฟด้วยนะคะคือกี้จะบอกว่าเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้คือมันติดตั้งง่ายมาก ซึ่งกี้สามารถติดตั้งเองได้ ซึ่งแปลว่าถ้ากี้ทำเองได้ ทุกคนทำเองได้แน่นอนจ้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยกี้ไปอ่านรายละเอียดมาแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีการกรองแบบพิเศษ สามารถกำจัดตะกอนสนิม สารคลอรีนตกค้าง สารอินทรีย์แบคทีเรีย และพวกจุลินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะ อัตราการกำจัดได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งหน้ากล่องเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะคะ กรองมลพิษได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนเลย ซึ่งไฮไลท์ของเขานะคะจะอยู่ที่การกรองแบบ ยู เอฟ เป็นการกรองแบบ membrane ซึ่งทุกคนสงสัยใช่ป่ะว่าการกรองแบบ membrane คืออะไร กี้ก็ไป search Google มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการกรองโดยใช้เยื่อบางนะคะ เพื่อแยกของเหลวที่มีส่วนประกอบหลายชนิดเนี่ยออกจากกัน ตัวนี้เป็นการกรองที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ล้ำลึกมากๆเลยนะคะ อันนี้หน้ากล่องเขาก็เขียนไว้ให้เลยนะคะ ว่าอัตราการไหลของน้ำแร่เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ลิตรต่อนาที หรือสามารถดื่มน้ำหนึ่งแก้วภายใน หก วินาทีนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะคะ ก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบเลยนะ เราแทบไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้มีเครื่องมือช่างอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเลยทุกคน มันทำง่ายมากนะคะ มีทั้งท่อ พี อี สีขาว อะแดปเตอร์ก๊อกน้ำ แผ่นล็อกข้อต่อ ก๊อกน้ำที่แบบไร้สารตะกั่วจาก Philips ที่ดีไซน์สวยมากๆด้วยนะคะ คู่มือเขาจะให้มาเป็นทั้งคู่มือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่ในเล่มเดียวกันแบบนี้นะ แค่อ่านก็เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่แล้วก็เขาก็จะมีเขียนบอกไว้ด้วยนะว่าตัวกรองแต่ละตัวนะคะ อายุการใช้งานเท่าไหร่ มีปัญหามีข้อควรระวังอะไรยังไงนะ ก็คือรายละเอียดอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนการติดตั้งนะคะ เราก็มาถอดจุกข้างหลังตรงนี้ออกก่อนเลย คือมันจะมีท่อ water inlet ก็คือน้ำเข้านะคะ แล้วก็มี filter water ก็คือท่อน้ำที่กรองแล้วนะ ต่อสายท่อน้ำอันนี้ทุกคนก็วัดขนาดแล้วก็กะความยาวเอาเองเลยเนาะ เสียบสายเข้าไปกับตัวท่อน้ำนะคะ ทั้งสองท่อนะ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็ล็อกไว้นะคะ แล้วก็เสียบไอ้ตัวนี้นะคะ ซึ่งกี้ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะทุกคน <laughs> เสียบเข้ากับตัวสาย เอ่อ filter water นะคะ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่งเนี่ยเข้ากับตัวก๊อกน้ำ จากนั้นเราก็ไปติดตั้งวาล์วน้ำสามทางกัน ใส่แหวนเข้าไปนะคะ เขาน่าจะเรียกว่าแหวนแหละ อืม ใส่ตัวเนี้ยเข้าไปในสายนะคะ เสร็จแล้วก็ยัดสายเข้าไปกับท่อให้มันแน่นๆเลยนะ อันนี้เออแน่นสุดๆเลยนะทุกคน แล้วก็หมุนๆๆๆตัวนี้ให้มันแน่นๆนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้น้ำจากเครื่องกรองน้ำแล้ว หากใครที่เพิ่งเริ่มใช้งานครั้งแรกนะ กี้แนะนำให้เปิดน้ำทิ้งไปก่อนสัก สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อล้างไส้กรองให้สะอาดเนาะ เห็นป่ะทุกคน การติดตั้งเครื่องกรองน้ำไม่ได้ยากอย่างที่คิด คือมัน easy มาก คือตัวเนี้ยเขาไม่ต้องต่อกับแหล่งจ่ายไฟ แล้วก็ไม่ต้องเจาะท่อเพิ่มด้วยนะ คือมันจะช่วยลดความเสี่ยงของการรั่ว แล้วก็ช่วยปกป้องความปลอดภัยให้กับตัวเครื่องด้วยนะคะ แล้วน้องเขาก็ขนาดเล็กมากๆเลยนะคะ จะตั้งบนโต๊ะสวยๆก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ใต้ซิงก์ก็ประหยัดพื้นที่เหมือนกันนะคะ แล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนไส้กรองนะ เปลี่ยนง่ายมาก แค่เปิดหน้ากากน้องเขาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็บิด แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็สามารถเอาอันใหม่เนี่ยเสียบเข้าไป แล้วก็บิดกลับลงเข้าที่เดิมได้เลย เราสามารถสั่งซื้อไส้กรองผ่านออนไลน์มาเปลี่ยนเองได้เลยนะคะ ซึ่งอายุการใช้งานของไส้กรองเนี่ย ตัวบนกับตัวล่างนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ หกถึงสิบสอง เดือน และตัวกลางเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็คือขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำประปาของแต่ละพื้นที่ด้วยนะ เห็นป่ะทุกคน การต่อเครื่องกรองน้ำมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะคะ อันนี้คือกี้สรุปแบบง่ายๆมาให้ทุกคนฟังแล้วนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อจานชามเข้าครัวของเรากัน ลายน่ารักมาก คือจริงๆตั้งใจอยากหาอะไรที่มันดูแบบมินิมอลมินิมอลใช่ปะ มินิมอลแบบใด <laughs> ใบนี้หนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ แต่คือมันน่ารักเนาะแบบ เออเราจะชอบมินิมอลหรือจะชอบ colorful อะเอาไงดีอะ เราความต้องการเยอะแยะเหลือเกิน เนี่ยอย่างเงี้ยมันดูน่ารักป่ะทุกคนมันมีแบบมือจับได้อะเอ้ยมันน่ารักเนาะ ใบนี้เท่าไหร่อะใบนี้ไม่ได้แปะราคาไว้นะคะอุ้ยคือที่นี่คือแบบของเยอะมากแล้วก็แบบมีหลายสไตล์มากๆเลยนะถ้าใครอยากได้เป็นแบบ โซนแบบเกาหลีเกาหลีก็มีเหมือนกันนะคะเครื่องแบบทองอะไรอย่างงี้ก็มีแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดูอันนี้ก่อนเพอแบบมันดึงดูดเรามากเลยอะหรือว่าเราจะชอบแบบลายๆอย่างนี้ดีให้ดูถ้วยนี้ลายน่ารักปะโคตรน่ารักเลยเนาะ เออสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะสวยอ่ะ น่ารักมากเอาไปลวกก๋วยเตี๋ยวทุกคนเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะเป็นการลวกก๋วยเตี๋ยวแบบ so cute สุดๆเลยแต่ว่าถ้าอยากติดแกรมติดหรู มีสีทองด้วยเออสวยนะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่ากันนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ไว้ปิ้งย่างเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ ร้อยสามสิบนะคะ ไว้หนีบเวลากินหมูกระทะอะไรเงี้ยอุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ไว้หนีบเนื้อนะคะเวลาแบบปิ้งย่างอะไรอย่างงี้เนาะราคาเท่าไหร่เอ่ยราคาหกสิบสี่บาท อุ้ยสวยอะถูกด้วย กระทะใหญ่มากว้าว สุดยอดคือที่เนี่ยเขามีแบบกระทะหลายไซส์มากเลยทุกคนมีตั้งแต่อันเล็กๆไว้ทำไข่กระทะยันถึงขั้นแบบกินได้ทั้งหมู่บ้านอะว้าหกร้อยบาทนะคะแบบใหญ่มากแล้วมีมีหลายวัสดุด้วยนะอันนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นกระทะเหล็กป่ะหรือเป็นอลูมิเนียม ไม่รู้แต่คือดู texture มันดูต่างกันอะน่าจะแบบเออหลายแบบหลายวัสดุดีนะ นี่เราฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เป็นพวกตะหลิวต่างๆนี่มีทั้งตะหลิวไว้ผัดกระทะใหญ่ๆงานวัดแบบนี้นะหรือว่า ธีมครัวของคุณเป็นสีอะไรมีเหมือนกันจ้ะดูทางนี้นะจ๊ะมีทั้งสีทองสี rose gold คือแบบเต็มไปหมดทุกคนแล้วคือมันน่ารักมาก อันนี้น่ารักทุกคนเป็นแบบว่าจุดไฟนะคะข้างใต้อย่างนี้ใช่ไหม นี่วางเทียนไว้แล้วก็ ตั้งไว้เออ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ วัสดุเขาดีมากด้วยนะ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะเฉพาะอันนี้นะส่วนเตาไม้น่ารักน่ารักอย่างนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเป็นพวกกระทะร้อนก็มีหุยอันนี้กระทะร้อนเป็นแบบเป็นปลา น่ารักจังเลยอ่ะเอออุ้ยมีมีปลาตัวเล็กด้วย นี่ปลาตัวเล็กอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทนะคะ อุ้ยเยอะจังเลยอุ้ยมีเตา มีเตาหมูกระทะด้วย ว้าว สุดยอด จานไม้ก็มี อันนี้เดี๋ยวนะ เป็น เป็นเหมือนพวกรูปแมลงเนาะ เออ ร้อยหกสิบบาทนะคะ อุ๊ย น่ารักจังเลย อุ๊ย อันนี้เป็นแบบทรงขนมปัง ใช่ไหม เราน่าจะไม่ได้มโนไปเอง ทรงขนมปัง อันเนี้ย ร้อยสิบห้าบาทนะ เป็นแบบพวกกลมๆ พวกหัวใจใดๆก็คือมีเหมือนกันนะคะ อุ๊ย เอาอันนี้ไปดีปะ <laughs> มันน่ารักนะ เอาไว้แบบเวลาเราย่างเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ย ร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวลอง ลองเดินดูก่อนละกันทุกคน เนี่ยยังมีแบบอีกเยอะมากๆ คือโกดังเขาใหญ่มากๆเลยนะ เลือกดูก่อนละกันเนาะเจอแล้วที่เราอยากได้นะคะ ถ้วยน้ำจิ้ม คือมันน่ารักมากทุกคน อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่อ่ะ เออ ไม่มีราคาหรอ อืม ไม่รู้เขาแปะราคาไว้ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อ ข้างหลัง <laughs> ถ้วยละยี่สิบห้าบาท น่ารักมาก คือมันเป็นเหมือนแบบหม้อจิ๋วๆอย่างเงี้ย เอ้ย ใส่ได้เยอะอยู่นะ เขามีหลายแบบหลายไซส์นะคะ นี่นี่เป็นแบบหูจับอย่างเดียว อย่างงี้ก็มี เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน อันนี้เป็นรูปหัวใจ นี่ ยี่สิบห้าบาท น่ารักปะ น่ารักนะ มีหัวใจแบบหลายสีด้วย หุย ตื่นเต้น ฉันมาตื่นเต้นอะไรกับถ้วยน้ำจิ้ม <laughs> น่ารักมากเลย อ่า อันนี้จะเป็นทรงลึกขึ้น เอ้ย ก็ยี่สิบห้าบาทเท่ากันนะ เนี่ย ความต่างอย่างนี้ เออ ชอบกินมากก็เอาถ้วยนี้ ชอบกินน้อยๆก็ถ้วยนี้ เอ้ย ทุกคนเป็นผลไม้ก็มี ดูดิ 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 อันนี้คือลูกอะไรก่อน มันตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเป็นชมพู่ แต่สีไม่น่าใช่ <laughs> โอ้ น่ารักนะ โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเลย ถูกมาก อันนี้เป็นแบบเหยือกค่ะ ดู อ่า แบบเวลาเราใส่อะไรลงไปแล้วก็ค่อยเทอย่างงี้ใช่ปะ นี่เป็นแบบเหยือก แบบเหยือก แบบเหยือก ยี่สิบห้าบาท เฮ้ย มีเหยือกน้อยด้วย เหยือกน้อย ยี่สิบบาทนะ เหยือกใหญ่ก็มี เอ้ย เขามีหลายไซส์มาก อันนี้ สามสิบห้าบาท เขาแบบ เออ มีให้เราเลือกแบบหลากหลายมากๆเลยอะทุกคน ตื่นตาตื่นใจมาก อ้าย น่ารักมากเลย เป็นฟักทอง สตรอเบอรี่ก็มี ว้าย น่ารักอ่ะ แอปเปิ้ลกล้วยก็มีทุกคน เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ย ปิก้า ปิก้าใช่ไหม <laughs> เอ็นดู โอ้ยแบบมีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยนะ นี่หรือว่าใครไม่ชอบแบบสีสันทุกคน มีสีดำด้วย อันนี้สวยนะ เห็นปะ สวยนะ เท่าไหร่ สิบห้าบาท อันนี้แค่สิบห้าบาทเองอะ ถูกมาก สวยนะเนี่ย คือมันดูมีความเรียบแต่มีอะไรอะ เออ อันนี้นะคะ จะเป็นสไตล์แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ มูจิเหรอ มินิมอล หรือเรียกว่าอะไรอะ แต่มันดูมีความแบบน่ารักอะ เออ สวยสวยสวยอันนี้สวย ว้า อุ้ยเยอะมาก ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก คือมีทั้งแบบสีขาวสีดำ หรือจะมีเป็นสีสีทั่วไปก็มี เฮ้ย ทุกคน มาเหมือนเป็นถั่วฝักยาวเลยอะ เอ้ย ไม่ใช่ถั่วฝักยาวดิ เขาเรียกถั่วลันเตา เออ เหมือนถั่วลันเตาเลย น่ารักเนาะ เออ ก็ใส่ได้ทั้งสองช่องแบบนี้เลยนะคะ อืม เท่าไหร่เนี่ย อันละหนึ่งร้อยบาท นี่ โอ้ ฉันกำลังตื่นเต้นกับทุกอย่าง ดูดิ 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 อันนี้ก็น่ารัก เอาไว้ใส่ นู่นนี่นั่น กระปุงกระปิ๊ง ร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ เอาจริงที่นี่คือราคาไม่แพงเลยนะ ราคาดีมากเลย อันนี้น่ารัก เป็นแบบถังใส่ชานะคะ นี่ แล้วก็ใส่ชาไว้ข้างในอย่างนี้ แล้วแบบพอเอามาวางไว้ก็คือแบบมันน่ารักมากเลย เห็นปะ น่ารักเนาะ ใบนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ สวยอ่ะ อ่า อันนี้ก็น่ารัก ใส่ ใส่เกลือเหรอ แต่ว่าชอบแบบนี้มากกว่า แบบนี้น่ารัก มีแต่ อ๋อ ชูก้าก็มี ใส่น้ำตาลได้ อ่า น่ารักเนาะ <laughs> กี้ชอบอันนี้ ทุกคน ซื้อไปซื้อมาเริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเองเป็นคนชอบของทรงนี้หรือเปล่า คือจบแล้วนะ อวสานแล้วนะ ไอ้ที่อยากจะมินิมอลมินิใจ ไม่ละ ไม่อยากคุมโทนอะไรแล้ว ตอนนี้เอาความน่ารักล้วนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวอยู่ไปอยู่มา แล้วเดี๋ยวมันจะได้สไตล์ของมันเองเนาะไอติม น่ารักไหม น่ารักเนาะ หกสิบห้าบาทนะคะ ว้า ใส่อะไรดีอะ สวยอะ ตอนนี้อยากได้หลายอย่างมากเลยอะ เป็นพวก gift set สวยๆก็มีนะทุกคน เดี๋ยวลองเปิดดูสิ ลองเปิดสีนี้ดู อ่า เป็นถ้วยนะคะ ก็สวยนะ สวยนะ จีนๆหน่อยเนาะ อืม นี่ลองดูอันนี้ อ๋อ เป็นเหมือนแบบ เอ่อ ชุดแต่งงานอะ ใช่ไหม ใช่ เออ กล่องมาซะขนาดนี้ก็ใช่แล้วแหละ เนาะ นี่ อ่า ดูจากรูป เป็นชุดชงชา ว้าว สวยสวยสวย โอ้อันนี้มาเป็นชุดเลย ชุดช้อนส้อมนะ เป็นสแตนเลสนะคะ เสร็จแล้วเท่าไหร่เอ่ย เออไม่ค่อยเห็นราคา เราไม่เห็นเองเดี๋ยวเขาไม่แปะ อ๋อนี่ไงนี่ไงราคาอยู่นี่นะคะ เซตละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นี่ ตรงนี้เป็นชุดเซตถ้วยน้ำชา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สวยมาก มีหลายลายหลายสีด้วยนะทุกคน โอ้ยสวยสวยสวยราคาไม่แพงเลยอ่ะ จานลิลักคุมา ได้สองใบนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เอา อันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นทุกคน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมาก ว้าว อันนี้คือแบบน่าจะถูกใจนะคะ สายดริงก์ทั้งหลายนะ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ใหญ่มากทุกคน อันนี้โคตรใหญ่เลยไอ้อันนี้น่ารักนะ อันนี้มีฝาปิดด้วยนะคะ น่ารักน่ารัก เท่าไหร่นะ อันนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท นี่ เป็นลายนางเงือก <laughs> อุ้ยสีม่วงอันนี้สวยมากทุกคน โอ้ยไม่หนักด้วย อันนี้แก้วไม่หนักด้วยนะ แก้วปะ แก้ว อันนี้เป็นแก้วไม่หนักนะ เออ สวยสวยดีไซน์สวยมาก สีก็สวย อันนี้ อันนี้ อันนี้สีดำหน่อย อันนี้สีดำ อันนี้ก็สวย อันนี้เจ็ดสิบห้าบาท โอ้ สวยมาก อันนี้ก็สวย อุ้ยเขามีดีไซน์แบบเยอะๆเลย อุ้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นแบบ มันเหมือนหน้าคนอ่ะ อันเนี้ย ต้อง ต้องใส่น้ำไหม น่าจะมองเห็นชัดเนาะ อืม อันนี้ อันนี้เจ็ดสิบแปดบาทนะคะ เครื่องทองฮารุฮาราแบบโคเรียนะคะ น่ารักมาก อุ้ยนี่นี่นี่หม้อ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  เอาไว้เหมือนแบบต้มรามยอนใช่ไหม อุ้ยถ้วยน้ำจิ้มน่ารักมากเลย เป็นสีทองแบบนี้นะคะ สองช่อง สามสิบบาท ทุกคน สวยใหญ่ด้วยนะ นี่ แล้วก็จะมีแบบเป็นถ้วยเล็กถ้วยน้อยอย่างนี้ เออ น่ารัก ห้าสิบบาท นี่ แบบเงินก็มีนะ มีทั้งเงินทั้งทองเลยนะคะ มีหลายแบบ เป็นถาด เป็นจาน เป็นถ้วยใดๆ เยอะแยะไปหมด โอเค ทุกคนก็ช้อปปิ้งกันแบบกรุบกริบไปแล้วนะคะ คือกี้จะบอกว่าที่เนี่ยของเยอะมาก แล้วเขามีแบบหลายวัสดุด้วยนะ มีทั้งแบบเป็นเมลามีน มีทั้งเป็นแบบว่าเซรามิกอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นแบบเออต่างๆนานา คือเยอะแบบมงไม้ต่างๆ คือเยอะมาก ไม่ว่าจะแต่งบ้านแบบใดสไตล์ใดนะคะ ก็คือมาซื้อที่นี่ได้เลยนะ มีหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ที่ Mana Outlet นะคะ เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มนะ ตามมาช็อปกันได้นะคะ เดินทางง่ายๆเลยมาทาง เอ็ม อาร์ ที สถานีบางแคก็ได้นะ แล้วก็นั่งวินต่อเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าจะขับรถเข้ามาก็ได้ที่นี่เขาก็มีที่จอดค่อนข้างที่จะกว้างขวางหลากหลายเลยนะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกี้จะไปเปิดให้ดูที่บ้านว่ากี้ได้อะไรมาบ้างนะวันนี้ไป นี่เลย และของที่เราได้มาวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะ ก็คือ ตาดา ที่ล้างผักผลไม้ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ เวลาเราจะใช้ใช่ไหมเราก็กดลงไป แข็งนิดนึง อ่ะ กดลงไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยืดได้เก็บได้อย่างนี้เนาะ แล้วก็เวลาไม่ใช้ก็ พับลงนะคะ <laughs> ดูทุลักทุเลปะ ที่ทำให้มันดูทุลักทุเลเองแหละ จริงๆมันไม่ได้ใช้อะไรยากหรอก แล้วก็นี่เลย แก้วน้ำ เป็นแก้วน้ำสองชั้นนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาท ถ้วยน้อยสองใบนะคะ น่ารักมากเลย เป็นถ้วยน้ำจิ้มนะ ใบละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สองใบ ห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นจาน เป็นจานนะคะ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ราคา เก้าสิบห้า บาท และนี่ก็คือหม้อใบใหญ่ <laughs> ที่เอากลับมาถึงบ้านแล้วป๊าถามว่าเอามาใส่อะไร ไม่รู้ซื้อมาก่อนมันน่ารักนะคะ ใบนี้ เก้าสิบเก้า บาทนะ เห็นปะแบบใหญ่อะชอบอะชอบใบนี้มากเลยอะแล้วคือแบบ เป็นไงสีพอมันมาอยู่ในครัว โอเคปะได้อยู่นะ ช่างมันเถอะ ทุกคนอย่าไปคุมทงคุมโทนอะไรมาก คุมสติตัวเองให้ได้ก่อนนะ ทุกวันนี้ยังคุมสติตัวเองไม่ได้นะคะ เลยเลิกคุมโทนแล้ว โอเค ไหนๆเราก็ได้ครัวใหม่มาแล้ว ซื้อเครื่องครัวใดๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำอาหารฉลองครัวใหม่กัน ฝีมือสลัดนะคะในหม้อยักษ์ของเรา <laughs> น่าทานใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อันนี้พวกผักต่างๆนะคะ กินล้างผ่านเครื่องกรองน้ำนะ รับรองว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอน อืม อร่อย กระดึง แอบมีกุ้งทอดด้วย <laughs> อ๋อ ก็ยังไม่ได้ลองชิมน้ำจากเครื่องกรองน้ำให้ทุกคนดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูเลยว่า อันนี้สามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้เลยนะอันนี้ก็อยู่ชั้นบนนะคะ แต่ว่าน้ำไหลแรงดีมากเลย นี่ให้ดู น้ำใสกลิ้ง อ่า สุดยอด ไม่มีกลิ่น อืม ไม่มีกลิ่นอะไรเลย อืม รสชาติคือน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปเลยทุกคน มันไม่ได้มีรสชาติอะไรเจือปนเลยนะคะ มันคือน้ำเปล่าจืดๆเนี่ยแหละ อืม อืม โอเคเลย ทานได้นะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครสนใจเครื่องกรองน้ำ Philips รุ่น AUT หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวกี้จะทิ้งพิกัดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปข้างล่างนะ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปทานผักชามเบลเลอร์ชามนี้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย